บิ๊กโจ๊กยันนายแต๋มมีธุรกิจรายได้ 700-800 ล้าน ตรวจสอบได้เงินบริสุทธิ์ บิ๊กโจ๊กเผยถึงนายแต๋มที่อุดร รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่เป็นสารวัตร ปีหนึ่งมีรายได้ 700-800 ล้านบาท เงินของนายแต๋มเป็นเงินบริสุทธิ์ตรวจสอบได้ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ได้เปิดเผยประเด็นเรื่องของนายแต๋ม บิ๊กโจ๊กนั้นรู้จักกับนายแต๋มตั้งแต่เป็นสารวัตร ถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคารพกันมาก เรามีความผูกพันกัน นายแต๋มนั้นมีธุรกิจจากที่ไปให้การที่ปปช.เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ปีหนึ่งมีรายได้ 700-800 ล้านบาท เบื้องต้นกำลังถูกสอบสวนว่าทำเว็บพนันหรือเปล่า ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ว่าเงินของนายแต๋มนั้นเป็นเงินบริสุทธิ์ เฮียแต๋มขณะนี้ยังไม่สะดวกเปิดตัว แต่ในวันพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวพร้อมตอบข้อสงสัยกับสื่อ ซึ่งเฮียแต๋มไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันแน่นอน วันนี้ก็ต้องแยกให้ได้ว่าเงินตนอยู่ตรงไหน และเงินของตนเองนั้นมากกว่าเงินของเว็บพนัน เพราะฉะนั้นตนจึงเอาเงินจากการทำงานมากกว่าเว็บพนัน ซึ่งตนเองก็ให้เงินส่วนตัวลูกน้องไปทำงานเดือนหนึ่งก็จ่ายไปมาก โดยเฉพาะการให้เงินไปรักษาแม่ปีละ 2.8 ล้าน วันนี้ต้องไปชี้แจงข้อกล่าวหาที่เขาตั้ง ชี้แจงเขาให้ได้ ส่วนใครที่เล่นเว็บพนันก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ส่วนเรื่องการออกหมายค้นปกติ ถ้าออกหมายต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตกลาง ถ้ามีพลเรือนด้วย พลเรือนก็เป็นผู้สนับสนุน เวลาที่จะไปขอศาลอาญาทุจริตกลางต้องระบุยศ จึงได้ไปขอหมายที่ศาลอาญากรุงเทพใต้โดยไม่ใส่ยศ ตนมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่โปร่งใส